โอเค record ครับ
ดึกลับดับแสงแอบแฝงในฟ้าราตรีส่งกลิ่นอบอวนปุ่นในหัวใจเกินคมตา ขาวราวดวงเดือนเลื่อนลอยกันลงมา จากบนนภา กลายเป็นดอกไม้ราตรี
กลิ่นหวนชวนหอมลอยหายไปไกลแสนไกล ดังดวงดอกไม้เจ้าส่งสายใยถึงใครอีกคน ที่ลับลาไป ทิ้งให้ราตรี ดุจดังหัวใจของคนที่ได้เจ้า มา
ดึกดื่นคืนนี้
ก็เธออยู่แห่งหนไหน
อีกกี่คืนไม่รู้
ที่ยังคงต้องฝัน เฝ้ารอไปอย่างนี้ ฝากฟ้าสวรรค์กระซิบถ้อยคำรำพัน ให้ใครคนนั้นไม่ลืมไม่เลือนเรื่องราวคนนี้
และราตรีโรยล่วงลับละชีวิตแต่รักที่มีไม่เคยจะเลือนร้างไป ดึกดื่นคืนนี้
ก็เธออยู่แห่งหนไหน
อีกกี่คืนไม่รู้
ที่ยังคงต้องฝัน เฝ้ารอไปอย่างนี้
ฝากฟ้าสวรรค์กระซิบถ้อย คำรำพัน ให้ใครคนนั้นไม่ลืมไม่เลือนเรื่องราวคนนี้
แม้ราตรีโรยร่วงลับราชี แต่รักที่มีไม่เคยจะเลือน ร้าง ไป
น้องปรางทิพย์ค่ะ
สวัสดีเจ้า สวัสดีเจ้า
เพิ่งรู้ว่าน้องอยู่เชียงราย มาจากเชียงรายนะ
ค่ะ
เคยไปทัวร์พาขับ
นานมาก สมัยหนูเด็กๆอุ๊ย
แล้วเกิดอะไรขึ้น
ก็หนูอยากไปดู DaEndorphine <chuckles> ซึ่งสมัยก่อนเขาก็จะเวลาที่มีศิลปินอะเขาจะมีรถ
พยายาม รถแห
แห่
่
ที่ดูแม่ เบอร์ไหนอะแบบว่า
แล้วเขาประกาศว่าไง พบกับ DaEndorphine
ใช่ วนรอบเวียงแล้วก็คืออยากไปดูขนาด เพราะว่าตอนนั้นแบบเป็นเด็กเปิดมาฮื้อเข้า
<laughs> ตอนนั้นต้อง18เนาะ
18 ขึ้นไปแล้วแม่หนูเด็กมากบอกหนูก็เลยบอกแม่ว่าแม่อยากไปดูแม่ก็เลยพาขับมอเตอร์ไซค์วน ก็เห็นแต่รถนั่นน่ะแหละอยู่หน้าผับ
ปีขึ้นไป อ้าวเหรอ
ใช่เพราะเข้าไม่ได้อีรถประกาศ
รถอีรถดาเอนโดฟิน
<chuckles> แต่เราอยากดูมาก
แต่หนูก็ร้องเพลงแล้วนี่ตอนนั้นน่ะ
ไม่เรายังเด็กอยู่แม่ เด็กมากๆ
อ้าวแล้วมาร้องเพลงตอนไหนถึงมาอยู่ The Voice
หากพี่กลับมาซื้อผ้าตาตาฝากน้องบ้างนะ
เพิ่งมา The Voice ตอน
นั้นน่ะ
19-20 เองแม่
แล้วแต่ว่า skill ร้องเพลงไทยเดิมมันต้องมีมาก่อนนี้ดิ
ไม่มีแม่ จริงๆอ่ะหนูเริ่มมาฝึกตอนที่หนูอยู่กับNATHA Project เอง
อ๋อเหรอ
ใช่หนูเรียนนะ
หนูก็มาฝึกมาเรียนเอาตอนช่วงวัยรุ่นแล้วมหาลัยแล้ว
ใช่วัยรุ่นแล้วช่วงที่เราคิดว่าโอเคเราจะยึดอาชีพร้องเพลงเนี่ยจริงจังละแล้วประจวบเหมาะกับค่ายหนูเขาทำฟิวชั่นมาก่อนอยู่แล้ว แล้วเขาก็บังเอิญว่าเพลง
เห็นแววตัวเราแหละ
ใช่แล้วหนูก็ต้องเรียนเพิ่มเติมว่าไทยมันมีอะไรมั่งก็แจกแจงไปเรื่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เรียน
แต่ก็กลายเป็นว่าปางอ่ะอยู่ดีๆก็คือมาจบตรงที่ว่าเป็นแบบ พี่อะคิดเรียกว่ากอธิกไทยเดิมอ่ะแบบใส่ dark อ่ะ
อื
มึนหม่นตาดำตาเหลือก
ม <chuckles>
แล้วก็แบบกอธิกอ่ะนึกออกป่ะโหดๆอ่ะ
ใช่ ใช่ใช่หนูมีความรู้สึกชอบหรือรู้สึกว่า
ชอบอ่ะ ชอบแต่งตัวเป็น baby doll แบบ
มันเป็นโดยชอบ
สมัยก่อนพี่ก็กอธิกน่ากลัวเหมือนกันนะคะ โกนหัวเอ
อายเนอร์หนามาก
่ย ไลเนอร์หนาเอ่ยต้องกรีดเส้นใหญ่ๆเนาะ
เพราะว่าชอบใช่ไหมแม่มาก่อน
มันจะมั่นใจอ่ะแล้วก็เริ่มเจาะนี่ตอนนี้แกะไปแล้ว
มา เหรอ
สามีบอกไม่โอเค
เอาเหรอไม่ชอบเหรอ
พี่ว่าหนูก็เหมาะนะถ้าไปแต่งสวยแต่งคลีนพี่ก็ไม่เชื่อละ
อืม ใช่ใช่หนูรู้สึกว่าหนูไม่สวยเลยหนูไม่มั่นใจเลยแม่
เขาก็สวยขึ้น พอเขาก็มี product ไปอี
<laughs>
เอาขายของ
ก็เป็นเกี่ยวกับวิตามินผิวแม่
นี่ไง
ยิ่งกินยิ่งขาวถ้าเกิดไม่กินก็ไม่ขาวค่ะ ลูกค้าทักมาถามนะแม่กระปุกนึงอยู่ได้นานไหมหนูก็บอกว่าอ๋อถ้ากินบ่อยก็อยู่ได้แป๊บเดียวค่ะถ้าไม่กินเลยก็อยู่ได้1 ปีว่างี้
แม่ค้ากวนตีนแล้ว
<laughs> ลูกค้าชอบแม่ค้าพูดอะไรอย่างนี้ซื้อไปกินตอนนี้ขาวมากเลยขาวเหมือนกระดาษ A4 ขาวยันตาดำแล้วแหละ
ที่คนจะไปตามดูปางทิพย์ได้ที่ไหนติดตามได้ที่ไหนบ้างตอน
ก็ตอนนี้ก็ทาง IG แล้วก็ Facebook ก็ขายของบ่อยหน่อยถ้าขายของไป Facebook นะทุกคนแต่ถ้าเกิดว่าอยากรู้เรื่องชีวิตนะอะไรเงี้ย
ไลฟ์สไตล์
ใช่อยากรู้ว่าปังด่าใครปังวันนั้นก็ด่าชาวบ้านเนี่ยถ้าด่าชาวบ้านจะ IG
แยกเรื่อง
แยกเรื่อง
อย่ามาปนกัน
ใช่ชอบด่าชาวบ้านเป็นงานอดิเรกอีกหนึ่งงานนะคะ
จบเนี่ยแหละมีแค่นี้แหละ
แม่